สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหุ้นไม้แรกนะคะ ใน EP ที่ 76 ประจำวันอาทิตย์ที่ 9 เดือน 10 ปี 2565 แอดก็สะดุดทุกครั้งเวลาพูดถึงวันที่ <laughs> จำวันที่ไม่ค่อยได้ เลย อ่ะ ดาวโจนส์ เราก็ดาวโจนส์วันศุกร์นะคะ ปิดติดลบไป 630 จุดนะคะ ตัวเลขรู้สึกว่าตัวเลขการจ้างงานจะเพิ่มนะ เลยแบบ จ้างงานเพิ่มก็โอ้ เหมือนตอนนี้ดาวโจนส์เล่นข่าวดีก็ขายข่าวร้ายก็ซื้อนะคะ ก็ประมาณนี้ก็ ดูมา3อาทิตย์ก็ลงทุกศุกร์ดาวโจนส์ก็ลงแรงๆทุกศุกร์นะคะ ช่วงนี้ ลงแรงๆ เดี๋ยวจะมีตัวเลขเงินเฟ้อนะคะ ออกวันที่ 18 ตุลา อันนี้ก็เป็นตัวเลขแบบว่า คือถ้าออกมาตัวเนี้ย ถ้า ตัวเลข CPI เงินเฟ้อ CPI ออกตัวเนี้ย เห็นชัดเลยว่าจะแบบขึ้น จะแบบ ถ้าตัวเลขต่ำลงมาเรื่อยๆเนี่ย ตอนครั้งล่าสุดมัน 8.5 ถ้ามันต่ำกว่า 8.5 เนี่ย หล่นลงมาสัก 8 อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ตลาด ก็ลงมารอแล้วอย่างเงี้ย อาจจะมี rebound นะคะสำหรับวันที่ 18 อันนี้ทำการบ้านล่วงหน้า เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาดูตัวหุ้นที่เราจะดูอาทิตย์นี้กันเลย อ่ะ อาทิตย์นี้ที่เราจะดูก็ยัง MONO ยังกาวต่อนะคะ SPAC แล้วก็ SCM SCM Wall แล้วก็ Luna C ติดไม้ติดมือกันไป เดี๋ยวเรามาค่อยมาคุยกันค่ะ อันนี้ดูภาพเซตนะคะ อันนี้เป็นภาพ SCM ภาพเซตนะคะ 60 ตอนนี้เซตตรงเนี้ย 120 นาที ยังไม่ 120 นาทีนะคะ ก็ยังเป็น กราฟ day ยังลงนะคะ ก็ยิ่งอ้าขึ้น อ้าขึ้นเงี้ย ยัง rebound ยากอ่ะ มันห่างเยอะ มัน ถ้าสังเกตเห็นเดี๋ยวนะ คือมันห่างออกห่างออกเงี้ย มันจะคล้ายๆกับตรงนี้นะคะ เนี่ย ห่างออกห่างออกแล้วมี rebound บ้าง ห่างออกห่าง ตรงนี้เนาะ ก็เด้งไปบ้าง แล้วก็ไม่รอดเนาะ ก็เดี๋ยวยังคงมองแบบว่าสไลด์ลงอยู่นะคะ ตอนนี้แนวรับก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ 1555 ยังมองลงมาทดสอบแนวนี้อยู่นะคะ ถ้าหลุดลงมาอีกก็แนวที่เรามองไว้นี่นะ เท่าฐานนะคะ 1520 ก็ทิศยังเป็นทิศลงก็ค่อยๆดูกันไปค่ะ ซึมลงซึมลง ก็จะมีหุ้นใหญ่กดดัน หุ้นกลางหุ้นเล็กก็เริ่มขายออกมาแล้ว คราวนี้หาหุ้นเล่นยากละ คือก็ถือว่าทำคลิปวันนี้ก็ไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าหุ้นมัน หน้าหุ้นมันลงเยอะ หน้าหุ้นมันเหมือนแบบมีอะไรก็พร้อมลงเนี่ย ก็ถือว่าเล่นยากค่ะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ เริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มแบบว่าหุ้นตอนแรกหุ้นใหญ่ลง ตอนนี้หุ้นกลางหุ้นเล็กก็ลง ตอนนี้ก็จะหาหุ้นเล่นไม่ได้แล้ว เราต้องแบบ หน้าหุ้นอาจจะต้องรอดูอีก หาตัวนำที่มาหาตัวนำที่มันจะแบบว่าวิ่งแรงๆนำตลาดนิดนึง โอเค เราไปต่อกันเลย ตัวที่เราจะดูกันวันนี้ก็ MONO ยังตามต่อนะคะ MONO เนี่ยก็วันที่เดี๋ยวนะ อุ้ย นี่จ้ะ ก็วันที่ 18 ตุลานี้นะคะ วันเดียวกับเฟดออกเลย วันที่ 18 ตุลานะ ก็จะมีจัดประชุมนะคะ JASIF มีการจัดประชุมอนุมัติการเข้าซื้อกิจการของ 3BB และ JASIF ของ AIA นะคะ ก็จะมี 3 เรื่อง อันเนี้ยวันที่ 18 เนี่ย ถ้า เพราะว่าเราเลี่ยงมาเข้า MONO อะค่ะ เราไม่เจ็บหนักอยู่แล้วล่ะ MONO มันอยู่เท่าฐานเนี่ย แต่ถ้ามันดีดก็ดีดตามด้วย เราก็ยังมองอย่างนี้นะคะ MONO ก็ยังเป็นแนวรับเดิมนะคะ แนวรับแถวเนี้ย 141.47 แนวต้านยังให้แนวเดิมนะคะ 1.56 ค่ะ เล่นในกรอบนี้ไปก่อน รอวันที่ 18 นะคะ 18 ตุลา เดี๋ยวรู้กัน เอาไงต่อ ถ้า อนุมัติแบบโอเคโหวตมาแล้วขาย ดูถ้าดูตามสัดส่วนนะ แอดก็ทำการบ้านไปแล้วนะ ดูตามสัดส่วนถ้าพูดถึงหุ้นใหญ่ แอดยังมองว่าพูดถึงหุ้นใหญ่ชนะค่ะ เพราะเขาถือเยอะ แต่โดยเนื้อตอนนี้ถ้า JASIF ไปเป็นของ AIA นะคะ เขาบอกว่าตอนกลายเป็นว่าตอนแรกบอกไม่ดีไม่ดี แต่ตอนนี้ก็ถือว่าดี เพราะว่า พอเปลี่ยนหัวจาก แจ๊สเป็น จากพอเปลี่ยนหัวไปเป็นของ Advance เนี่ย เครดิตก็ดีขึ้น ดอกเบี้ยจ่ายก็จะลดลง แต่ราคาหุ้นน่ะมันให้เป้าหมายมันไม่เยอะนะ เป้าตอนนี้ตอนราคา JASIF มันให้แค่8บาทกว่าๆนะคะ มันจะไม่กลับไป10บาทนะคะ ก็ขึ้นยากอยู่ เราก็เลยอ่ะถือว่า story เนี้ยเราก็เล่นตามเขาแต่เราฉีกมาตัวนี้เท่านั้นเอง โอเค ตัวต่อไปที่เราจะดูนะคะ ก็เป็น SPAC SPAC เราเคยเชียร์ไปหลายครั้งแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็ยังมีช่วงที่แบบลงเด้งลงเด้งแต่ตัวนี้คือตอนที่เชียร์ ขึ้น1วันพัก3วันขึ้นแล้วก็โดดขึ้นพักอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะไม่ใช่แบบเป็นหุ้นที่เล่นต่อเนื่องมากๆเนี่ยอย่างตอนนี้มันเบรกมาแล้วแอดก็มองว่ามันอาจจะพักวันจันทร์วันอังคาร แล้วเล่นพุธอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะหรือไม่ว่าพัก จันทร์เล่นอังคาร สำหรับ SPAC นะคะเพราะว่ามันไม่ใช่หุ้นที่มันชอบแบบ เฮ้ยเล่นเล่นแล้วขึ้นอีกขึ้นอีกมันยังไม่ถึงหน้าแบบนั้นอะ ตอนนี้ก็คือแนวต้านของเขาก็คือประมาณ3.75 บาทนะคะ ก็สรุปก็สั้นๆนะคะวันจันทร์แอดมองพักนะวันอังคาร อาจจะกลับมาเล่นสำหรับ SPAC หรือว่าวันพุธอังคารพุธก็จับตาดูกันนะคะ ก็เรียกว่าพักจันทร์ นะ พักจันทร์อาจจะกลับมาเล่นอังคารหรือไม่ก็อังคารไม่เล่นก็เล่นพุธสำหรับ SPAC แต่เล่นก็ เบรกเวลาเล่นก็แบบมันได้เก็บ มันเล่นทีก็20ตังค์อะไรอย่างเงี้ยถ้าเล่นเป็นแท่งอย่างนี้ก็สวยเลย มาแบบแท่งล่ำๆเลยเอาทีนึง 40-50 ตังค์ ถือว่าสวยนะคะ SPAC ตัวต่อมาที่เราจะดูก็จะเป็น SCM SCM นี่ก็ ดูแล้วเกือบ กราฟเดย์นี่จะมาทดสอบนะคะแถวแถว 7.25 บาท 7.30 บาทนะคะถ้าเบรกขึ้นต่อเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เพราะว่ามันเริ่มแบบเราลุ้นนะเราลุ้นให้มันเบรกนะ7บาทขอให้ปิดเหนือ 7.25 บาทนะคะ ปิดเหนือ 7.25 บาทนะคะแล้วก็ค่อยๆตั้งเพราะว่าตั้งลำขึ้นไปต่อนะเป็น ปิดเหนือเรามองขึ้นไปต่อนะคะนี่มันสะสมกำลังมาเยอะแล้วอะ่ะ ก็เป็นอันนี้ก็เป็นกราฟที่เรียกว่ายังไงอ่ะ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่ายังไงอันนี้พิมพ์นิยมเลยล่ะ เพราะว่าขึ้นมา ออกข้างพักแล้วนี้ถ้าเบรกได้ไปต่อ แล้ว ดูแล้วไปถึงไหน เราตี projection เลยเราชอบ projection A B เท่ากับ C ไป D ก็จะไป แนวของ SCM นะคะ ก็จะมีแนวต้านก็ 7.25 นะคะ ตรงนี้ 7.25 7.50 แล้วก็เป้าหมายของเราตรงนี้ก่อนนะ 8 บาท 8.50 หรือ 8.45 นะคะ 8.45 เป็นแนวนี้นะ แต่ข้าม 8.45 ได้ไปต่อเจ้าบวกลบ 10 บาทแล้ว นี่แถวนี้อุ้ย ก็คือตรงเนี้ย ถ้าข้ามตรงนี้ไปได้นะคะ ขึ้นต่อเนาะก็ไปแนวนี้ ก็จะเห็น9บาท95 9บาท94 9บาท95เนี่ยค่ะ เป็นแนวที่ทะลุ SCM ตอนนี้ก็มาเริ่มทำสินเชื่อนะคะ จาก SCM เนี่ยทำ Success More เนี่ยคือทำเรียกว่าไงค้าเขาเรียกเป็นค้าปลีกทำขายตรง เป็นขายตรงที่เข้าตลาดตัวเดียวในประเทศไทยนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวก็ตามกันต่อ SCM มี Warrant ด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราแบบว่ามันวิ่งแรงๆเนาะแม่มันวิ่งก็ไปดูวอก็ได้ SCM วอ1เปรี้ยวตามแต่ SCM ว1เนี่ย จะเห็นว่ามันเป็นลักษณะมันไม่ปิดเต็มแท่งนะคะ มันเล่นแล้วเล่นแล้วเลิกอะ่ะ คือเล่นกับมันต้องเลิก เพราะว่าถ้าหนีไม่ทันเราจะติดนะคะ มันเล่นเป็นไส้นะ SCM วเนี่ย เห็นไส้ไหมคะ คือไปไม่สุดอะลงไปไม่สุดแล้วก็ลง อันนี้ก็เป็นลักษณะ character ของเขานะ ไม่ได้เก็บ เพราะว่ามันเล่นเล่นตาม ไม่ได้เก็บของ แต่ถ้าเราเล่นเราก็ขาขึ้นต้องตาม แต่ต้องออกให้ไวหนีให้ทันก็พอ สำหรับ SCM War ตัวต่อมาที่เราจะดู ตัวสุดท้ายแล้ว ลูน่า รู้นะไม่รู้ใจ ไปนะคะ ตอนนี้ไปเป็นติ่งลูน่า ติ่งลูน่า ลูน่าตอนนี้ก็คือลูน่านี่มันลงมาเยอะละ ตอนนี้มันเริ่มแบบเริ่ม sideway สร้างฐานละ ถามว่าลงได้ไหมก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งมีแรงกระแทก แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้ลูน่าตอนนี้เป็นของชุมชนแล้วนะคะ ก็ตอนนี้มันราคาแค่ประมาณ1สตางค์นะ แต่หมายความว่าถ้าเราใช้เงิน 10,000 บาท เราซื้อได้1 ล้านหุ้น เราก็ต้องถือแบบลืมๆไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถือลืมๆไป แต่ดูแล้วสายกาวแบบว่าพวกเล่นคริปโตประเทศไทยก็เชียร์กันเยอะนะคะ เพราะว่าราคามันถูกก็หวังนะ ซื้อสัก10,000 ใจเย็นๆไปรอขายแบบใครๆก็คิดว่าอ่ะ50ตังค์บาทนึงก็โอเคละเล่นขำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูกันไป แต่นี้ถือเป็นแบบว่าถือยาวนะคะเพราะว่าเริ่มเนื่องจากว่าเขาก็ถ้าใครเล่นคลิป ตามตัวนี้ตลอดก็เริ่มตั้งแต่เผาแล้วนะตอนนี้ตอนแรกไบแนนบอกเผามันก็ยืนอยู่นี้พอบอกเลิกเผา มันลงมางี้ให้โหวตพอกลับมาอีกมันดีดเลย กลับมาตรงนี้ แต่เบรกไปแถวนี้ยังเป็นติดต้านนะคะยังไม่ผ่านแล้วก็ย่อลง ฝรั่งแต่แนวโน้มฝรั่งมันก็คิดนะว่ามันจะขึ้นไปสักประมาณ1ดอลลาร์แต่ของไทยเราเอาสัก50ตังค์บาทนึงก็หรูแล้วนะคะ โอเค วันอาทิตย์นี้ก็ไม่มีอะไรนะคะเพราะว่าแอดก็ยังมองว่าหุ้นไทยช่วงนี้มันเล่นยากนะเพราะว่ามันเริ่มแบบขายแล้วออกมาหลายๆตัวแล้วมันไม่มีตัวนำตลาดแล้ว เราก็ต้องค่อยๆตามกันดู ก็ขอให้ท่านทุกท่านนะคะโชคดีปลอดภัยในการลงทุนนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันเหมือนเดิมนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะสวัสดีค่ะ